ทั้งมวลนี้เนี่ย
ลืมถ่ายแล้วนะ พูดซะเสียงดังแปลกๆเลยนะเรา
เขาหนีสุดท้ายตำรวจเองคุณผู้ชมฮะไปเจอว่ารถของ
ทำกับถ่าย ถ่ายอยู่ วันนี้ไปสอนเด็กก่อน เดี๋ยวรีบไปสอนไม่เกินหนึ่งชั่วโมง รีบไปเร็วรีบไปเร็ว ไปเร็วโอ้โหนักเรียนเริ่มไปโรงเรียนแล้วไม่ทันแล้ว โอ้ระวังรถชนด้วยนะเด็กๆเหมือนก็เหมือนกัน ครั้งนั้นตอนไปนะตอนไปหนึ่งปีที่แล้วโดนชนมาห้าร้อยปีเลย วิ่งไปกำแพงก้อนหินได้ไหมเนี่ย รีบไปหน่อย รีบไปโรงเรียนก่อน รีบไปโรงเรียน นี่ถึง